คีย์บอร์ดนะครับสำหรับฝึกหัดนะครับเด้อนะครับตัวนี้ก็ ถือว่าโอเคนะครับผม Yamaha PSR-275 นะครับเป็น คีย์บอร์ดขนาด 61 คีย์นะครับมาตรฐานนะครับหน้าจอนะครับผม หน้าจอชัดเจนนะครับ Begin นะครับตอนนี้เล่นจังหวะ Begin อยู่นะครับ เปลี่ยนเสียงตรงนี้นะครับ Voice เป็นออร์แกนนะครับ แถมหนังสือโน้ตนะครับตัวนี้ 2,900 บาทนะครับเด้อนะครับท่านไหนสนใจก็ ทักทายมาได้เลยนะครับชื่อรุ่น PSR 275 นะครับผม นี่ลองฟังนะครับนี่กดเปิดคอร์ดครับ กดคอร์ด นี่ใช้ว่า Begin นะครับโซโล่กลอง โซโล่กลองครับมันจะเป็น A กับ B ครับ เปลี่ยนเสียงก็กดตรงนี้ครับ เสียงแอคคอร์เดียนก็จะ025 ประมาณ แอคคอร์เดียนครับ จะเป็นเสียงกลุ่มกีตาร์ก็จะอยู่ประมาณที่029ไปต้นไปนะครับ029 clean กีตาร์นะครับกีตาร์ clean 047 string โซโล่2ครั้งครับมันจะกลับมาที่เดิม เสียงต่อไปเสียงกลุ่มของแซกโซโฟนนะครับอยู่ที่063เป็นต้นไปนะครับอันที่ แซกโซโฟนนะครับแล้วก็จะเป็นกลุ่มของ ทรัมเป็ต เปลี่ยนจังหวะครับนี่เราเปลี่ยนจังหวะตรงนี้ได้นะครับแล้วก็ คุณจะไปที่จังหวะช้าๆนะครับ 75 ครับช้าๆแล้วก็ปรับนะครับปรับความเร็วนะครับปรับความเร็วขึ้นไปนะครับ tempo บวกไปเลยครับ135มาแล้วครับจังหวะช้าๆครับ นะครับผม จังหวะประมาณนี้นะครับจังหวะประมาณนี้นะครับเด้อนะท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผม นี่ครับสามารถกดตรงนี้นะครับเป็นเปียโนได้เลยนะครับทดสอบคีย์ครับ ท่านใดสนใจติดต่อเข้ามาครับ 0815747015 นะครับ 0815747015 นะครับ Yamaha PSR 275 นะครับเครื่องนี้ 2,900 ส่งฟรีนะครับผมขอบคุณครับ